ก็เดินทางถึงสนามบินหลวงพระบางแล้วนะครับ เป็นสนามบินเล็กๆนะครับ น่ารัก เดี๋ยวเราเดินเข้าไปอาคารผู้โดยสารขาเข้านะครับ อันนี้รถตู้นะครับที่โรงแรมจัดให้ประมาณ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็ขับผ่านสะพานนะครับ วัดนะครับ ดูสองข้างทางไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้พอมาถึงโรงแรมปุ๊บก็จะเจอรถไฟฟ้านะครับ เพิ่งได้มา อันนี้เป็นบรรยากาศด้านนอกของโรงแรมนะครับ พนักงานก็ออกมาต้อนรับนะครับ อันนี้เป็นล็อบบี้นะครับ พื้นที่ล็อบบี้ก็จะมีหนังสือนะครับให้อ่าน มีมุมกาแฟด้วยนะจริงๆแล้วตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ นี่ก็สภาพล็อบบี้คร่าวๆนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศด้านหน้าโรงแรมนะครับ สวยมากนะครับ เขียวนะครับ อันนี้รถไฟฟ้านะครับ จะพนักงานบอกว่าเพิ่งซื้อมาใหม่นะครับ พอเราขึ้นมันก็จะบรรยากาศประมาณนี้นะครับ รถไฟฟ้าของโรงแรมเนาะ มีจักรยานด้วยนะครับ อันนี้เป็นสภาพภายในห้องนะครับ มีเครื่องดื่มให้นะครับ น้ำเปล่าโค้ก เป๊ปซี่นะครับ มีน้องช้างนะครับ อันนี้เป็นสภาพเตียงนอนนะครับ ห้องน้ำเล็กๆนะครับ อันนี้เป็นห้องอาบน้ำนะครับ ก็ครบนะครับ มีผ้าเช็ดหน้า สบู่แก้วน้ำนะครับ เอ่อ shower kit นะครับ shower gel shower gel หอมมากนะครับ กลิ่นตะไคร้นะครับ ผ้าเช็ดตัวนุ่มๆนะครับ อันนี้เป็นระเบียงนะครับ ที่โรงแรมก็จะมีระเบียงให้ด้วยนะครับ เอาไว้นั่งชิลนะครับ ดูสองฝั่งโขง สภาพห้องนอน อันนี้เป็นสภาพตอนกลางคืนนะครับ ชื่อโรงแรม เอ่อ แม่โขง River View นะครับ อันนี้วิวสุดยอดมากนะครับ วิวอาหารเช้านะครับ ผมชอบที่สุดเลยนะครับ เอ่อ ทานอาหารเช้านะครับ กับเสียงนกนะครับ ริมฝั่งโขง สดชื่นนะครับ ฝนตกรินๆเนาะ ดูบรรยากาศนะครับ รอบๆเนาะ บางทีก็จะเจอ เอ่อ ชาวบ้านนะครับ ชาวบ้านเขาพายเรือหาปลา บางทีก็เก็บขอนไม้อย่างเงี้ยที่มันลอยมาตามโขงอะนะครับ อาหารเช้ามีอะไรทานบ้างก็จะมีน้ำดื่มผลไม้มะม่วงกล้วยนะครับ ซีเรียลทั่วไปเนาะ สลัดนะครับ น้ำผลไม้มีสองอย่างเป็น เอ่อ ส้มกับแตงโมนะครับ ชากาแฟ ครัวซองนะครับ เอาจริงๆชอบครัวซองที่นี่มากนะครับ กรอบนอกนุ่มในนะครับ วันนี้เราก็จะทานไข่ดาวนะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูนะครับ เป็นผัดเห็ดนะครับ ไส้กรอกหลวงพระบาง กาแฟร้อนๆนะครับ อันนี้ก็เป็นเมนูนะครับ อาหารที่เลือกได้ ซึ่งก็รวมอยู่กับค่าห้องแล้วนะครับ ราคาก็ประมาณ สาม สาม สามสิบพันกีบนะครับ อันนี้เป็นแพนเค้กกล้วย อร่อยเหมือนกัน ครัวซองอย่างที่บอกนะครับ อันนี้เป็นแยมนะครับ ชอบมากก็คือมะขาม โคโคนัทนะครับ ก็ดูชาวบ้านทานข้าวไปก็ดูชาวบ้านหาปลาไปนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็ขอจบรีวิวโรงแรมไว้เท่านี้นะครับ กับดอกไม้แล้วก็มูลหมวกเอ้ยผีเสื้อสวยๆนะครับสวัสดีครับ
Just.